สวัสดีค่ะ เราไปอีกเด้อค่ะมื้อนี้ มื้อนี้สิมา จอบเบิ่ง ไก่ป่าเนาะค่ะ
คือว่ามื้อนั้นมาเลาะหาเห็ดค่ะ ก็เลยมาพ้อไข่ไก่ป่าสองไข่ แล้วก็เว้นไว้สองมื้อก็ไปเบิ่งอีกค่ะ ก็เป็นมีเพิ่มขึ้นมาเป็นสี่ แล้วมื้อหลังไปเห็นเป็นห้าไข่ค่ะ แล้วไปเบิ่งอีกก็เหลืออยู่ห้าเหมือนเดิม
ถ้าลายตาจั่งใดก็ขออภัยเด้อค่ะ
น่าสิกกไข่ล่ะค่ะ เลยไปไปจอบเบิ่งค่ะ ไปแอบเบิ่งไก่ป่าค่ะ ถ้าลายตาจั่งใดก็ขออภัยหลายหลายเด้อค่ะ
มื้อนี้บ่รู้ว่าจับภาพได้ทันบ่หว่างหนึ่งนี่ มันน่าสิหมอบล่ะค่ะ นี่ค่ะ เดาๆ ไผล่ะ ไข่มัน อ้าย ไผล่ะ ไข่มัน อ้าย นี่ค่ะไข่ไก่ป่าเมื่อ เมื่อกี้มันแม่มันอยู่อยู่บ่รู้ว่าจับภาพทันบ่เดี๋ยวสิเช็กเบิ่งก่อนค่ะ ถ้าจับภาพทันก็ถือว่า ไผล่ะ นี่ค่ะ ถ้าจับภาพทันก็ถือว่าโอเคค่ะ มาเจาะเบิ่งไก่ป่าค่ะ น่าสิมี ห้าไข่นี่แหละค่ะ รู้สึกว่าสิหมอบแล้วค่ะ กกไข่แหละค่ะ หมอบนี่คือว่ากกไข่เนาะค่ะ แต่ภาพส่ำนี้ก็ดีใจแล้วค่ะ สิกลับแล้ว สมความตั้งใจ สมความตั้งใจ มีที่เด็ด เราได้ภาพแล้ว
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หวัดดีค่ะ